สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น Dead Run นะครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร อันนี้เหมือนก็เห็นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่เขาบอกว่าน่าจะวิ่งกับออบบี้ด้วยมั้ง ผมไม่แน่ใจนะว่าเล่นยังไงนะครับ ไปเดี๋ยวเล่นก่อน ยังไม่รู้ว่าไอ้ Dead Run มันเล่นยังไงอะ อ๋อ ไอ้พวกนี้ อ๋อ ใช้หรือเปล่าใช้ไง ไปแล้ว เอาดิ เฮ้ย เฮ้ย น้ำ เอา เฮ้ย ตกได้ไงอ่ะ มองไม่เห็นทางต้องโดดให้ถูกทางด้วย ไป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  วิ่ง เดดรัน เฮ้ย ไปต่อ ไปต่อทุกคน เฮ้ย มันให้เราโดดขึ้นไปเหรอ เฮ้ย น่าสนใจแฮะ เดดรัน เราน่าจะลองเล่นดูนะ แต่เราไม่เคยเล่นเลย ก็สงสัยก็เลยถามว่า ไอ้เดดรันมันเล่นยังไง อ่ะ ไป ได้ที่เท่าไหร่อ่ะทุกคน ได้ที่เท่าไหร่อ่ะ ไหนวะ ดูยังไงอ่ะ ใช่ไม่เป็นไร ไหนดูสิ นิวเกมเลย โอเค อันนี้น่าจะสนุกอยู่นะทุกคน เล่นง่าย เล่นง่าย แค่วิ่งเฉยๆ มามามา ต้องพุ่งเลยนะครับ เพราะเนี่ยพวกเขาก็ต้องกดอยู่ละ เดาไว้นะ เอือกไม่ถึง เปิดมาตัวเย่เลยอ่ะ โอ้โห เราเสียคนน็อตฟรีด้วยประเด็น โอ้ โอ้ ทุกคนพลาดพลาดพลาดเมื่อกี้พลาด เมื่อกี้ไม่นับ นี่พอๆกันเลยเมื่อกี้ ทำไมทุกอย่างต้องมาลงที่ค่อย ไปวิ่งต่อวิ่งต่อ โอเคไม่มีใครกดเราวิ่งได้ชิวๆเลยนะ ไปไปอ๋อ ฮะ ตุยได้ไงอ่ะ เอ้า ฮะ เฮ้ย แปลกนะเนี่ย เต็มคำเลย ตุยรัวๆเลย ไปไงอ่ะ ฮะ ตุยรัวๆเลย ไปกันต่อไปกันต่อ ไปไปไปวิ่งยาวเลย โอเคเข้าเส้นชัยแล้ว โอ้11เลย ทำช้าไปนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร เราจะเล่นทั้งหมด3เกมแล้วคราวนี้เราจะย้ายไปเล่น Murder Mystery 2 นะครับท่านผู้ชม ไปเอาบีเล่นก่อน มาเกมเริ่มแล้ว ครั้งแรกต้องพุ่งไหมไม่ต้องพุ่งหรอกเนาะ เอ้า ไงเขาเรียกคนที่ฉลาดเขาพุ่งทีหลังนะ โอ้ยอย่าบัง skin เขา ดูโคตรยากเลยทุกคน skin มันบัง ไปเร็ว โดนกำแพง ไม่นะขนนกฉันเสียฟรีเลย ไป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 วิ่งต่อ เราต้องกระโดดลืม ไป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 ตัดแล้วตัดแล้ว โอ้ย โดนระเบิดเต็มคำเลยทุกคนเมื่อกี้ อดไปต่อเลย มีคนเข้าเส้นชัยไปแล้ว โอ้โห วิ่งเก่งจัดอะ ว้า โอ้ไม่ ไม่น่าใช่คนนก เกมรักผมมากเลย โดนระเบิดตู้มไม่เอาอีกรอบนึงนะ สั้นๆ โดนแบบนี้ไม่จำ ไม่เข็ดไม่จำ ตลอดเลย เจ้าไปเลย <laughs> โอเค ทุกคนเราไปด่านต่อไปกันเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค มาใน Murder Mystery 2 นะครับ เราไม่ค่อยได้จับนานเลย ต่อไปจะเล่นอะไรดีนะ Hide and Seek แล้วกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ มา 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 ด่านนี้ชิวๆได้อยู่ Innocent เนี่ย เอาเหรียญอยู่ไหน นี่เหรียญ ฆาตกรยังไม่ลงมือแฮะ เสียงคนตุยแฮะ มา ได้รู้สักทีว่า อะไรอ่ะ ตามผมขาวดีไหมนะ ผมขาวคนดีแฮะ คนนี้ก็ยังไม่ใช่ อย่านะ โอเค เชื่อก็เชื่อ เฮ้ย ฝนตก ทำไมอ่ะ อย่าบอกนะ โอ้โห น้ำสูงขึ้นเปล่าเนี่ย หรือไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวแฮะ เฮ้ย อุ้ย แม่นด้วย เฮ้ย โอ้ ไอ้นี่เป็น อุ้ย วิลเลเจอร์เก่งจัดทุกคน โอ้โห แม่นสุดๆเลย คิดว่า เอ้ย ยิงอะไรอ่ะ เต็มคำเลย ไม่อยากเป็นไอ้ ไม่อยากเป็นไอ้นายอำเภอทุกคน อยากเป็น murder แล้วก็ไม่อยากเป็นคนดี แอบ innocent อีกแล้ว เฮ้ย นี่มันรีโฟ ไงตัง นี่คือสวิตช์ไฟสินะ เอ๊ะ คนที่เป็น murder อยู่ไหนนะ ได้ละ นี่อ๋อ เอ๊ะ มันหายไปเรื่อยๆเลย เอ๊ะ ไม่ใช่คนนั้น อ้าวอ้าว โอ้โห โดนเข้าหลังอ่ะ เอาใหม่ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมอันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ โอ้โห เต็มหลังเลยทุกคน เมื่อกี้ ก็ว่าละทำไมเขาบอก you are dead สงสัยหมดคิดว่าไอคนนั้นทำซะอีก <laughs> ไม่เป็นไรเราเริ่มใหม่ได้ ต้องหาที่แอบละแอบไปก่อน แอบดีมาก Murder โอ้โห skin เป็นอเล็กเอ้ยไม่ใช่อเล็กดิ แอบเอ้ยโคตรเนียนเลยทุกคน คนที่โอกาสเจอเราคือ 0.0.00008% นี่เนียน โอ้ต้องถอดหมวกไงนะ เนียนหมวกกูไม่ต้อง โอ้โอ้โอ้ ไอ้นั่นไอ้นั่นทุกคนไอ้นั่น อย่าเข้าไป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  รู้ละใคร ฉันได้หนูแกไม่รอดแน่ มันจะปิดปากเราปะเนี่ย ไปไหนแล้ว ทุกคนดูแลผมให้ดีผมรู้ละใครเป็น ไอ้นั่นอยู่ไหนแล้ว โอ้จื้อเอาธนูมาด่วนๆไม่งั้นมันจะปิดปากเรา นี่ เอาแล้ว ไหนแล้ว โอเค มาได้ของละ เอา <laughs> ไปอยู่แล้ว อับอาย ขายขี้หน้า ไม่อยู่ละ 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 เมื่อกี้ไม่รับ เมื่อกี้อับอาย อย่าลุกบวช <laughs> สามั่นใจอย่างดี ยิงผิดตัว เซิร์ฟนั้นน่าจะมี2คน ยิงแล้วกดออกเลยภารกิจเรา โอ้ยิงผิดตัว โอ้ ก็สวยเลยอ่ะ อับอาย อย่างแล้ว อ๋อ ทำไมเลยเป็น skin นี้ นี่ มันก็ skin คล้ายๆกันอ่ะ นี่เลย อ้าวมีคนตุ้ยเหรอ ใครทำ กบเหรอ ไม่น่า ไม่ใช่ วิ่งเหรอ ไม่ใช่ นี่เหรอ น่าจะไม่ใช่ เอ๊ะ มันลงมือเร็วมากเลยเนี่ย เขารีบเหรอเนี่ยทุกคน เร็วสุดๆเลยลงมือย่อใส่กัน นี่เสียง ข้างหน้าปะเนี่ย ฮะ ไม่ถึงมีสอง คน ฮะ ตามไปก่อนสิ คนแรกครั้งนี้ไม่โดน ฮะ บรมีสองคน อือหือ ไอเป็ด วิ่งหนีเป็ดแป๊บ เนี่ยโดนจุก โดนจุก โดนจุก ไม่อยู่แล้วจ้า นายจ้า เอ้า ทุกคนครับเราไปเกมต่อไปกันเลยนะครับไปกันโอเคทุกคนเราเข้ามาอยู่ในโหมด Hide and Seek นะครับหรือเรียกง่ายว่าซ่อนหา ชิวๆเลยอันนี้ไม่จริงจังมากก็ได้ โอ้แต่ Murder Mystery เมื่อกี้คือมันกำลังตามมาแล้วทุกคนคือโอกาสรอดมันก็น้อยอ่ะง่าย เฮ้ย เอาแอนวิวแล้วกันเนียนดี ไหนอะที่อยู่แอนวิว ที่อยู่อยู่ไหน เนี่ยเจอพวกของละ เจอ family เอ๊ะ มันไม่เข้าพวกนะเนี่ย จุดนี้เลยจุดนี้เลย เนียนเนียนเนียนอ้อโห ยังไงก็ไม่รอดแล้ว หันหน้าตามเพื่อนได้ไหม พี่หันหน้าตามเพื่อนได้ไหม โอเคแอบตรงนี้ก็ได้ ไม่น่าเลือกแอนวิวเลย อุ้ยอุ้ยไล่ตามแล้ว โอเคนั่งรอนั่งรอ โอ้โหเกือบ เอาตาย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 โย่ โอ้โหกลับมาตรงกันทันที เขาคงไม่สงสัยหรอก มั้ง โอเคนะครับได้แล้ว กดนามะใส่ อุ้ยไม่เห็น รอดละ เขาไปไหนหรอทุกคน อ๋ออยู่ตรงนั้นเมื่อกี้นะพี่ ใช้ดาบตีได้ น่าจะเบานะ มันคือดาบไม้ ดาเมจแค่4โอ้เขาดาบเล็ก ดาเมจน่าจะ5มั้ง เอาดิ เอาดิ ห้า สาม สอง อยู่ สแปมเลย สแปมเลย อย่าเพิ่งกดดีกว่าแฮะ แต่ไปแล้ว กดใส่เลย โอเค โอเค น่าจะรอด น่าจะรอด อุ้ย ไม่เห็นซะด้วย ชิวๆ อ่ะ ปึ๊บ ออกมาจากโหมดให้เขา เนียนเลย แอนวิวมาตรงนี้ได้ไง เนี่ยเขาก็ตีแน่ เขาเห็นเรา เอาดี เห็นกันกวน เอาหากันให้ควัก ชนะแน่ๆ ไงเราก็ชนะแน่ๆ ไม่มีใครมาผ่านมาตรงนี้เลย นั่งลุ้น เฮ้ย น่าจะชนะได้เนี่ยครั้งนี้ทุกคน อย่าคิดจะตีเนาะ โอ้ย ไม่ตี <laughs> ไปยัง กดพึ่งก็ได้ ให้พึ่ง เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเรารอดนะเนี่ยทุกคน จับไม้รอเลย เตรียมวิ่งเลย มา วิ่งเลย ตีแบบอีโก้ ตีแบบอีโก้ เขาเรียกว่าเรา อ๋อ ตรงไหน <laughs> ไม่เป็นไร ชนะแล้ว เย้ เราแพ้ เสียดายทุกคน ทุกคนครับ เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย